สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูขนมจีนนะคะก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ เด็กๆจำได้ไหมมาตราตัวสะกดเนี่ยมีทั้งหมดกี่มาตราคะ อ่า มาตราตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมด แปด มาตราด้วยกันนะคะแปดมาตราซึ่งนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปบ้างแล้วนะคะ แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่กง ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็จะมีอีกหนึ่งแม่นั่นก็คือ แม่กอกานะคะ แม่กอกา แม่กอกาเนี่ยเป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่ามานะคะอ่าคำว่ากา นะคะ ที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยเราก็จะจัดอยู่ในมาตราแม่กอกานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูขออนุญาตแชร์หน้าจอ PowerPoint สักครู่นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูจีนจะแชร์หน้าจอสักครู่หนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ เรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ เป็นการทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนจะได้นำความรู้เนี่ยนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆดูนะคะ แม่กอกา แม่กอกาก็จะมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย พวกเราเคยดูแล้วนะคะคำเหล่านี้คำว่ากะลานะคะ คำว่ามะเขืออ่าหมดหรือยัง ตะกร้านะคะ นี่คือแม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะ ต่อมานะคะ เด็กๆมาดูแม่กลมบ้างนะคะ แม่กลมก็จะมีคำว่าซ่อมแซม คำว่าอะไรบ้างเอ่ยคำว่า วงกลมคำว่ากลมนะคะอ่าโคมไฟคำว่าโครมนะ หมดหรือยังคำว่าต้มด้วยใช่ไหมคะคำว่าส้ม เยอะแยะเลยนะคะ นี่คือมาตราตัวสะกดแม่กลมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะแม่โกนะคะ แม่โกนะคะก็จะลงท้ายด้วยตัวสะกดวอแหวนนะคะ แวววาว ผิวขาวนะคะ ว่าวอ่า กลัว คำว่ากลัวได้ไหมกรออัวกลัวไม่ได้ เพราะว่าเป็นสระอัวนะคะ ไม่ได้สะกดด้วยวอแหวนนะคะซีอิ๊วนะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆทบทวนเนาะแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าโบคำว่าตาคำว่าปลาทูคำว่าทูนะคะที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีเพียงแค่พยัญชนะกับสระเท่านั้นนะคะ ต่อมามาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ก็คือจะลงท้ายด้วยงองูนั่นเองนะคะคำว่าโอ่งคำว่าธง คำว่าโปรงคำว่า โคร่งนะคะ เสือโคร่งนั่นเองนะคะ แม่กลมก็ลงท้ายด้วยมอม้านะคะ คำว่านมคำว่าชามนะคะคำว่ายิ้มแย้มคำว่าแยมพัดลมอะไรแบบนี้เนาะนะคะ แม่เกย ลงท้ายด้วยยอยักษ์คำว่ากล้วยคำว่ายายคำว่าตายคำว่าฉายเป็นต้นนะคะเด็กๆน่าจะรู้กันแล้วเนาะเพราะว่านี่เป็นการทบทวนนะคะครูอาจจะไปไวหน่อยนะ อ่าต่อมานะคะวอแหวนคำว่าเคียวคำว่าแมว คำว่าดาวคำว่าแก้วเป็นต้นนะคะ ข้อควรระวังเด็กๆคะถ้าเป็นลงท้ายด้วยวอแหวนเนี่ยเด็กๆจะต้องดูด้วยนะว่าเป็นสระอัวหรือว่าเป็นวอแหวนนะคะ ถ้าเป็นสระอัวเนี่ยนะคะเราจะไม่เราจะไม่จัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลนะคะ ถ้าเป็นสระอัวก็คือจะอยู่ในแม่กอกานั่นเองนะคะ เป็นต้นเนาะ อ่ะทีนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมว่ามาตราตัวสะกดเนี่ยนะคะมีทั้งตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานะคะ ถ้าไม่ตรงตามมาตราเนี่ยจะลงท้ายด้วยยอหญิงนอเนนรอเรือรอลิงรอจุฬาเนี่ยนะคะ ก็จะจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเองเนาะนะคะ อ่าอย่างเช่นคำว่าขวัญเห็นไหมคะคำว่าขวัญลงท้ายด้วยยอผู้หญิงใช่ไหมคะ อ่าแต่ว่าเราจะจัดอยู่ในมาตราแม่กลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นคำที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ต่อมานะคะมาตราแม่กกนะคะ แม่กกก็จะมีเป็นลงท้ายด้วยคอควายนะคะ สะกดด้วยคอควาย สะกดด้วยคอระฆัง ขอไข่เป็นต้นนะคะ ต่อมาแม่กบนะคะ ก็จะลงท้ายด้วยบอใบไม้ ปอปลา ฟอฟันนะคะ พอพาน พอสำเภานะคะ แม่กดนะคะ เยอะเลยเด็กๆดูที่หน้าจอนะคะ แม่กดเนี่ยคำที่ไม่ตรงตามมาตรามักจะ สะกดด้วยจอจานนะคะ ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ถอฐานอ่ะ นะคะ เหล่านี้เลยเนาะ อ่ะทีนี้เด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะ มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดเดี๋ยวก่อนอื่นครูขออนุญาตปิดแชร์หน้าจอสักครู่นะคะ โอเคนะคะ เด็กๆดูที่เล่มนี้ค่ะ แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเล่มสีชมพูนะคะ เด็กๆเริ่มทำไปตั้งแต่หน้าแรกนะคะ หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ครูขนมจีนจะมาเน้นย้ำในหน้าที่ ยี่สิบสี่ ถึงหน้า ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบสี่อ่ะเด็กๆดูที่หน้า ยี่สิบสี่ ก่อนนะหน้านี้นะ ยี่สิบสี่ นะคะ ริง ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ แบบนี้เนาะนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเติมคำที่อยู่ในแม่เกยนะคะ ลงในช่องว่างให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งคุณป้าทำอะไรอยู่ คุณป้าพายเรือใช่ไหมคุณป้าพายเรือนะคะ คุณป้าพายเรือ ซึ่งคำที่เราเติมเนี่ยจะต้องเป็นอ่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกยนั่นเองนะคะ ต่อมารูปที่สองนะคะ จุดจุดจุดอยู่ในสวนสัตว์ จุดจุดจุดอยู่ในสวนสัตว์ก็คือม้าลายนะคะ ม้าลายอยู่ในสวนสัตว์นั่นเองนะคะ ข้อที่สามจุดจุดจุดเป็นแม่ของแม่ แม่ของแม่เรียกว่าอะไร แม่ของแม่เรียกว่า เออเด็กก็เติมไปนะ แม่คะจุดจุดจุดผลไม้นะคะอ่าทำอะไรกับผลไม้นะคะ เด็กๆเติมเองได้เลยนะคะ ให้เด็กๆทำหน้าที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เด็กๆก็อ่าเด็กๆมาดูข้อ มาดูหน้าที่ ยี่สิบห้า ต่อนะคะ หน้าที่ ยี่สิบห้า เขาบอกว่าให้คิดและเขียนคำที่อยู่ในแม่เกิลนะคะเจ็ดคำแม่เกิลมีคำว่าอะไรบ้างเด็กๆต้องเขียนให้ถูกต้อง ถ้าเป็นสระอัวห้ามเขียนนะคะ ให้เขียนที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะ หรือว่าตัวสะกดวอแหวนนั่นเองนะคะ โอเคนะก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เด็กๆทำหน้าที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะถ้ามีข้อสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกับคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ